ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanokwan เจ็ดหนึ่งสอง Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศ และสถานที่ต่างๆ ในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไปเราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนเอ่ย อ่า เป็น เขตของบาเดนบาเดนนะคะ เราอยู่ใกล้กับ อ่า บู บวกวินเอ็กนะคะ ที่เราเคยพาเพื่อนๆไป เมื่อครั้งที่นานมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ กันที่ สวนองุ่นค่ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆมาชม สวนองุ่นกันนะคะ โอเคค่ะ องุ่นตอนนี้ ตอนนี้ยัง ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เขา ที่เห็นอยู่นี่คือเขาตัดเขาตัดแต่งกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมุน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  นี่คือสวนองุ่นทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย แสง โอเค เนี่ยค่ะ คือจะประมาณนี้นะคะ ก็คือใช้ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ที่ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะคะ หรือว่า พ่นยาฆ่าแมลงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ยัง ก็ยังเห็นคราบ ของ ของน้ำยาอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ขาวๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้ยังกินไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอ รอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่าเขาจะโต คือเขายังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ ตรง ตรงด้านนู้นคือสวนข้าวโพดนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนเส้นหลัก แล้ว ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวน แอปเปิลเลยค่ะ ที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นแอปเปิล แล้วก็ มีเนี่ยค่ะ ถนนจะอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ถนนนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้ ตอนนี้เขา เขาตัดแต่งกิ่ง รอบๆข้างถนนก็จะประมาณนี้นะคะ มีดอกไม้ ดอกหญ้าที่ขึ้นริมทางนะคะ อ่า นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ดอกคาเมเลนะคะ ก็นี่นะคะ บวกวินเอ็กก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอยู่สูงขึ้นไปค่ะ ถ้าเราอยู่ข้างบนเราจะเอ่อมองลงมาข้างล่างก็จะเห็นหมดเลยนะคะ คือบริเวณกว้างมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ สิบโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะคะเพื่อน โอเคค่ะ มันเอ่อ องุ่นเนี่ยก็จะมี มีเป็นสีเขียว อันนี้สีเขียวนะคะ ด้านนู้นเป็นสีม่วงค่ะ ออกม่วงๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือ เอ่อ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ ก็คือเอากิ่ง เอ่อ ตัดกิ่งตัดใบออกนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วน เอ่อ นี่นะคะ เขาจะเป็นใช้ไออลูมิเนียมนะคะ ก็คือนี่ค่ะ แล้วก็จะมีหนึ่งต้น แล้ว อันนี้ก็เป็นลวดนะคะ แล้วก็ขึง นี่ก็คืออีกหนึ่งต้นนะคะ ก็ ห่างกัน ไม่ถึงวาค่ะ โอเค นี่นะคะ คือตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ ก็คือตอนนี้เขาแต่งแต่งกิ่งเห็นไหมคะ มีใบ มีใบมีกิ่งร่วงเต็มเลยค่ะ คือเขาตัดออกส่วนที่เกินออกนะคะ เพื่อให้ ให้ผลองุ่น เอ่อ ลูกโตสม่ำเสมอกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ รถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก สำหรับตัดหญ้าดายหญ้านะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีเขียว ส่วนอันนี้เป็นสีม่วง โอ้ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นก็จะ แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย คือ ลูกสม่ำเสมอกันมากเลยนะคะ ใหญ่มาก นี่คือยังไม่โตเต็มที่นะคะ นะคะ หมุนหมุนหมุน แสงอาจจะเข้ากล้องหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อุ้ยชอบดอกนี้จังเลย ดอกคามี ขาวปนเหลืองสวยมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะสำหรับ สำหรับชาวไร่ชาวสวนนะคะ รถแทรกเตอร์ เนี่ยนะคะ โอ้ยแสงเข้ากล้อง แสงเข้ากล้อง นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้สวยมากเลยค่ะ นะคะ ลูกใหญ่มากเลยอะ แต่ว่าบางลูกก็จะเป็นสีดำนะคะเนี่ย พอเวลา พอเวลาผล ผลเขาแก่เต็มที่เดี๋ยวเขาก็จะตัดออกเองค่ะ ตัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้นสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ พาเพื่อนๆไปดูหรือว่า เอ่อ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนั้น เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย